นายสุชาติ ทีขสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการมอบเงินกองทุนจากสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยกรณีอัคคีภัย เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลาประมาณ 13:30 น.ได้เกิดเพลิงไหม้ที่พักอาศัยของนางจันลอนแดงอ่อน บ้านเลขที่ 126/2 หมู่ที่ 1 ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้ครอบครัวได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย จากสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 52,775 บาท ให้กับผู้ประสบภัย ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็งต่อไป นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ หลักสูตรการผลิตและเผยแพร่สื่อใหม่อย่างสร้างสรรค์ในยุคดิจิทัล ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ให้บุคลากรในหน่วยงานต่างๆ สามารถผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อดิจิทัลได้อย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในยุคดิจิทัล โดยผู้เข้ารับการอบรมสามารถผลิตและเผยแพร่สื่อข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อดิจิทัลได้อย่างสร้างสรรค์ มีคุณภาพ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในยุคดิจิทัลในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นางยุธิกา อิสรางกูล ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Young Talent รวมพลเยาวชนสร้างสรรค์สื่อ สรรสร้างสังคม Content Creator กลุ่มจังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลก การอบรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 เพื่อเสริมสร้างทักษะและผลิตสื่อสร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เป็นนักสร้างสรรค์และผลิตเนื้อหาสื่ออย่างมืออาชีพ ที่สามารถพัฒนาทักษะให้กับเยาวชน ที่เป็นเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์และผลิตเนื้อหาสื่อที่สร้างสรรค์นำไปเผยแพร่ผ่านสื่อในแพลตฟอร์มต่างๆ และในโซเชียลมีเดียได้ นางสาวประภัสสร ศรีสมุทร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนางฉวีวรรณ เตชะบุญยะ เสมียนตราจังหวัด และคณะกรรมการรับและเปิดซองเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร เปิดซองสอบราคาซื้อรถจักรยานยนต์จำนวน 8 คัน เพื่อให้เป็นรางวัลสลากกาชาดรางวัลที่ 2 ในการออกสลากกาชาดจังหวัดพิจิตรประจำปี 2567 ดังนี้ รถจักรยานยนต์ขนาด 110 ซีซี แบบเกียร์ธรรมดา เป็นรถจักรยานยนต์ตามขนาดซีซีที่กำหนดไว้ ราคากลางของการสอบราคาวันนี้ ราคาคันละ 45,700 บาท จำนวน 8 คัน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 365,600 บาท นายณัฐกร อุเทนสุด ที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสามิต เปิดการอบรมและเป็นวิทยากรให้ความรู้ โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการจัดเก็บภาษี ด้านการตรวจสอบภาษีป้องกันและปราบปรามและกฎหมาย ให้แก่บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ของสำนักงานสรรพสามิตภาค 6 สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่และพื้นที่สาขา เพื่อพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ให้มีทักษะที่หลากหลาย มีเทคนิคและแนวทางการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตอย่างยั่งยืน รวมทั้งระเบียบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ว่าการอำเภออุ้มผาง นายกองตรีมาโนชโพเนียม นายอำเภออุ้มผาง ผู้บังคับกองร้อยอสออุ้มผางที่ 5 ดำเนินการฝึกอบรมทบทวนให้แก่สมาชิก กองอาสารักษาดินแดนอำเภออุ้มผางที่ 5 ระหว่างวันที่ 18 มีนาคม ถึง 29 มีนาคม 2567 โดยทำการฝึกวิชาการใช้อาวุธปืนประจำกาย ท่ายิงต่างๆ การฝึกควบคุมฝูงชน การฝึกการควบคุมผู้ป่วยจิตเวช ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนชุดครูฝึก จากผบ.ร้อยทหารราบที่ 1433 โดยนายอำเภออุ้มผาง ร่วมฝึกและเป็นวิทยากรด้วยตนเอง สร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภออุ้มผางที่ 5 เพื่อปฏิบัติหน้าที่ได้จริง ปิดท้ายที่จังหวัดกำแพงเพชร มาหลบลมร้อนพักผ่อนทานอาหารและเครื่องดื่ม ลงเล่นน้ำถ่ายรูปเช็คอิน ชมว่าวไทยและว่าวนานาชาติ ที่เกาะกลางน้ำกำแพงเพชร ท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าว และสภาพอากาศที่ย่ำแย่มาตลอดทั้งวัน ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชร พากันเดินทางเข้าไปยังเกาะกลางน้ำปิงกำแพงเพชร เพื่อหลบลมร้อนนั่งพักผ่อนรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกันอย่างคึกคัก ตั้งแต่ช่วงทางเข้าเกาะกลางน้ำ บนสะพานจะมีการประดับไฟและว่าวไทยหลากสีสันตลอดแนวยาวของสะพาน พร้อมลงไปเล่นน้ำกลางแม่น้ำปิง ที่มีห่วงยางตุ๊กตาไว้ให้ลงเล่นกันอย่างสนุกสนาน หรือจะเลือกนั่งรับประทานอาหารเครื่องดื่ม ที่มีร้านค้าและจุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตลอดแนวหาดทรายริมแม่น้ำปิง ทั้งนี้กิจกรรมว่าวไทยและว่าวนานาชาติ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15-21 มีนาคม 2567 ท่านที่สนใจสามารถไปร่วมชมได้ที่ลานหัวเกาะบริเวณกลางน้ำปิง เขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร